แม่ทีมส่วนใหญ่เนี่ยทำได้ดี ให้คำแนะนำในการทำงานในคำปรึกษาต่างๆเนี่ยเพียงแต่อยากจะเน้นว่าอยากจะเน้นทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับงานและเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงาน
อืม
เพราะเรามาทำงาน อาชีพเนี่ยถึงแม้มันเป็นเรื่องของธุรกิจก็ตามแต่จริงๆแล้วลักษณะการทำงานเหมือนกับเหมือนกับทำงานในครอบครัวเป็นครอบครัวเดียวกัน
เหมือนกับการ เหมือนกับการใช้ชีวิตร่วมกัน
แต่ร่วมกันในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นบางทีมันก็บางเรื่องที่เราเราคุยกับเขาให้คำแนะนำเขาก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงาน
ครับ
แต่บางครั้งก็เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงานเช่นเรื่องเกี่ยวเรื่องส่วนตัวเขาเรื่องครอบครัวเขา
ครับ
นะบางทีเขาก็อยากจะได้รับคำแนะนำบางอย่างบางทีเราก็ผ่านชีวิตมาเจอเหตุการณ์มาแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีได้แล้วก็ควรจะให้ไม่ใช่คบกันเฉพาะเรื่องงานนะเรื่องส่วนตัวไม่คบอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ เราไม่คุย ซึ่งยิ่งพอเป็นงานขายตรงเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องไป
อืม
คลุกคลีอยู่ด้วยกัน
ถูก
นะครับไปไปไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันผมว่ามากมากกว่ามากกว่าการทำงานประจำด้วยซ้ำไปนะครับ
ถูก ถูก ถูกครับ
และเหมือนที่อาจารย์ว่าถ้าไม่ให้คำปรึกษาเรื่องของ เรื่อง เรื่องส่วนตัวเนี่ยบางทีมาส่งผลต่อกำลังใจ
อืม ครับ
ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ
ถูกถูก
แล้วท้ายที่สุดเองเนี่ยอาจจะอยู่ๆก็ก็น็อกไปโดยที่ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าคืออะไรแต่จริงๆเขามีปัญหาชีวิตที่เขาเจออยู่
ถูก
นะครับ
แล้วก็คือเราไม่ได้ดูแลองค์รวมใช่ไหมเราไปดูแลแค่บางส่วนเนี้ย
ครับ ครับ
ตกลงเราเราดูแลไม่ครบองค์รวมไง
ครับ
ก็ก็เป็นเป็นเป็นปัญหาในการทำงาน
ครับ
ในส่วนนั้น
แล้วเรื่องส่วนตัวเนี่ยอาจารย์มีเทคนิคไหมครับว่ามันควรจะลงไปลึกถึงขั้นไหนหรือยังไงหรือว่า เพราะบางทีบางเรื่องเนี่ยมันก็เอ่อ <laughs> อ่อนไหวครับ
<laughs> ก็ ก็มันก็อ่อนไหวเหมือนกันนะในในในเรื่องของส่วนตัวผมคิดว่า มันมันก็อยู่ในขอบเขตที่เราต้องใช้ดุลพินิจนะ
ครับ
ว่าความเหมาะสมเนี่ยนะอยู่ที่ไหนอันนี้มันตอบยากเป็นรูปธรรมตอบยาก
ครับ
เราต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาว่าเรื่องส่วนตัวที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องเขาเนี่ยเรื่องครอบครัวเขาเนี่ยอยู่ในขอบเขตมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ
นะครับ
เพราะที่ถามคำถามนี้อาจารย์ครับเพราะบางคนเนี่ยเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวจนจนก็เละเหมือนกัน
เหมือนกัน
มันเละเหมือนกัน
อันนี้ยอมรับอันนี้ต้องพิจารณาให้เหมาะสม
นะครับ บางที บางที ชีวิตส่วนตัวบางทีก็ส่วนตัวส่วนตัวจริงๆเลยบางทีก็เข้าไปนะครับ
ผมคำว่าพอดีอย่างเงี้ยสำคัญนะ
ครับ
คำพูดนี้ พอดีพอเพียงอะไรเงี้ย
แต่ก็เป็นเป็นกลไกหนึ่งของการดูแลติดตาม
ดูแลติดตาม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้นำทีม
ผู้นำทีม
ที่ต้องมีการดูแลติดตามลูกทีมไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่เป็นเรื่องส่วนตัวด้วยนะครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องงาน ถูกไหมฮะ
ครับโอเคครับอาจารย์ครับแล้วถ้าเป็นหัวข้ออื่นนะครับอาจารย์ที่
หัวข้ออื่นก็จะเป็นเรื่องของการจัดประชุม
โอ้จะประชุมเรื่องนี้
นะฮะ การจัดประชุมก็เป็นเป็นอีกอีกแนวทางหนึ่ง นะในการดูแลติดตามนะลูกทีมของเรา
ครับ
เพราะว่าการจัดประชุมนอกจากเป็นการที่นะ เขามีโอกาสได้มาฟังนะครับข้อมูลข่าวสารเอ่ยเรียนรู้เอ่ยจริงๆแล้วในในในเนื้อหาหรือเนื้อแท้ของการจัดประชุมเนี่ยเป็นการตรวจสอบ นะที่สำคัญมากถามว่าตรวจสอบอะไร
ตรวจสอบอะไร
ตรวจสอบความคิด นะตรวจสอบความเชื่อตรวจสอบความรู้สึกตรวจสอบการกระทำ คือเวลาเราจัดประชุมในทีมงานของเราเนี่ย จากการพูดคุยกันจากการที่เขาพูดอย่างเงี้ยเราสามารถตรวจสอบว่าเขาคิดอะไร ความคิดเขาเป็นความคิดที่ถูกหรือไม่ถูก และความเชื่อของเขาที่เขามี นะครับเป็นความเชื่อที่ถูกหรือไม่ถูกความรู้สึกคือสภาพจิตใจเขาอะเป็นยังไง ดีหรือไม่ดี นะครับการกระทำของเขาเนี่ยยังทำยังทำถูกหรือทำไม่ถูก
ครับ
นั่นเป็นการตรวจสอบการจัดประชุมแล้วเป็นการตรวจสอบนะครับภายในตัว ทั้งหมดเลยซึ่งมีบทบาทสำคัญมากในการ
เป็นองค์รวม ครับ
ในการที่จะเข้าไปดูแลเขา
ครับ
นะครับ
ก็เป็นการตรวจสอบว่าเขายังยังทำงานอย่างเต็มที่หรือไม่เต็มที่
ถูกถูกครับครับ
นะครับ หรือบางทีการที่ได้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์พูดคุยกับเขาในวันที่มีการประชุม ก็รู้ถึงทัศนคติของเขานะครับ
ใช่ใช่
ก็ก็ผมผมก็เรียกว่าสนับสนุนนะครับ เห็นด้วยแหละครับว่าโดยเฉพาะการประชุมเนี่ยขายตรงเนี่ยเป็นการจัดประชุมที่ต้องเรียกว่า
ครับ
รายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะครับรายไตรมาสเนี่ย
ใช่ ใช่
ถ้าเราใช้กลไกนี้ในการเข้าไปติดตามทีมงานเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันมันต่อเนื่องตลอดด้วยซ้ำไปครับ
ใช่ ใช่ นอกจากเราเรา เป็นเป็นที่เราติดตามเขาแล้วนะ
ครับ
มันยังตัวตัวตัวประชุมเนี่ยมันทำหน้าที่ตัวมันเองเนี่ยในการหล่อหลอม นะ ดูแลคนคนนั้นเกี่ยวกับความคิดของเขา
ครับ
ถูกไหมฮะ หล่อหลอมดูแลคนคนนั้นเกี่ยวกับความเชื่อของเขา
ครับ
ดูแลหล่อหลอมคนคนนั้นเกี่ยวกับความรู้สึกของเขา แล้วก็ดูแลหล่อหลอมนะ การกระทำของคนคนนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการประชุมนี้ถือว่าเป็นหัวใจเลย นะ
หัวใจของอาชีพ
ของอาชีพนี้เลย
อาชีพนี้เลยครับ
หัวใจ
ซึ่งบางคนลูกทีมหนีการประชุมก็ต้องตื้อนะ
มากๆ
ต้องตื้อให้เข้ามาที่ประชุม
ถูกถูก
เพราะมันทำให้รู้อะไรเห็นถึงแม้หายไปก็รู้ว่าเขากำลังคิดยังไง
ถูก
รู้สึกยังไง
ใช่
นะครับ
ผมมีหัวหน้าคนหนึ่ง โอ้โหแกให้ความสำคัญกับการเข้าประชุมนี้มากเลย ถ้าวันไหนประชุมข้างในผมขาดประชุมนะ เย็นนี้เตรียมรับโทรศัพท์ แค่ <laughs> อย่าโทรถามเลย ไปไหน <laughs> ทำไมไม่มาประชุม คราวหน้านะต้องมาถ้ามีลูกค้าทิ้งลูกค้ามาประชุมโอ้โหขนาดนี้เลยนะจริง
ครับ ก็เรียกว่าต้องให้ความสำคัญกับการประชุมนะครับเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งในการดูแลติดตามทีมงาน
อืม ถูกต้อง อืม ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับ แล้วยังมีหัวข้ออื่นๆในการดูแลติดตามทีมงาน
สุดท้ายก็คือเรื่องของการติดตามและประเมินผลการทำงาน
ครับ
นะคือเวลาเราเราเรา ดูแลคนของเราเนี่ยเราจะต้องคอยติดตามแล้วก็ประเมินการทำงานผมอยากจะเน้นนะหัวข้อที่เราจะนะครับติดตามและประเมินการทำงานอยู่หกหัวข้อ
ครับ
หกหัวข้อคือข้อที่หนึ่งลูกทีมเนี่ยทำอะไรบ้าง นะ
ทำอะไร
ลูกทีมทำอะไรบ้างข้อที่สองลูกทีมนะครับต้องปรับปรุงอะไรบ้าง นะครับข้อที่สามลูกทีมมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง ใช่ไหมฮะข้อที่สี่จำนวนคนนะครับที่พบ นะครับแต่ละสัปดาห์
ครับ
นะข้อที่ห้าก็คือจำนวนคนที่ขอต่อรายชื่อ นะครับและข้อที่หกก็คือเขาเป็นเขาเป็นลูกทีมเขาก็เป็นแม่ทีมเหมือนกันจำนวนลูกทีมที่เขาโทรติดตาม ผมจะใช้ใช้ใช้ลักษณะนี้เป็นการดูแลติดตามแต่ละสัปดาห์หกหัวข้อทุกๆอาทิตย์เนี่ยในเจ็ดวันเนี่ยจะคอยดูว่าลูกทีมคนนี้ทำอะไร
อืม
มีปฏิกิริยาอะไรต้องปรับปรุงอะไร
ครับ
ใช่ไหมแล้วเขาพบคนกี่คนเขามีการขอต่อรายชื่อหรือขยายตลาดไหม
ครับ
นะและเขาตัวเองก็เป็นแม่ทีมเขามีการโทรติดตามลูกทีมเขาหรือเปล่าโทรกี่คน
ครับ
ถ้าเราติดตามเขาแบบนี้เขาก็จะอยู่ในในแนวทาง ถูกไหมฮะ
ครับ
ของการทำงานที่เกิดผลงานขึ้นมา
ครับ
ถ้าเราไม่ติดตามเขาแบบนี้เขาก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้ ที่ไม่ใช่เป็นหัวใจของงาน
อ่า ครับ
ถูกไหมฮะก็เลยก็ไม่เกิดไม่ไม่เกิดผลงานขึ้นมา
ครับ
นั่นนะครับ
ฟังดูเนี่ยมันมีรายละเอียดนะเรื่องของหัวข้อการดูแลติดตามเนี่ยเยอะพอสมควรทีเดียวครับอาจารย์ครับ
เยอะมากทีเดียว
แล้วก็มีความเชื่อว่าคนที่ทำงานขายตรงเนี่ยก็จะจะจะขาดรายละเอียดพวกนี้อยู่เยอะนะครับ
อืม ใช่
ฟังดูเหมือนการออกไปรีคูดคนเนี่ยยากนะครับ
ครับ
แต่กลับรู้สึกว่าจากการสนทนาอาจารย์นะครับการดูแลติดตามทีมงานเนี่ยนะครับมันกลับมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งมันต้องต้องฝึกนะครับต้องฝึกให้เกิดความชำนาญกับในเรื่องราวแบบนี้ครับ
ใช่ ต้องฝึกเพราะว่าจริงๆแล้ว เวลาเราเรา นำคนเข้ามาในธุรกิจเนี่ย
ครับ
นั่นมันแค่จุดเริ่มต้น
ครับ
สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การนำคนเข้ามาสิ่งสำคัญก็คือเราจะรักษาคนของเรา นะให้อยู่ในอาชีพนี้ได้อย่างไร
ครับ
ถูกไหมฮะทำให้เขา เกิดในอาชีพนี้ได้อย่างไรเพราะกระบวนการพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลติดตาม
ครับ
เหมือนกับเราเป็นพ่อแม่เรามีลูก
ครับ
ลูกเราไม่ใช่เกิดมาแล้วก็จบเราจะดูแลเขายังไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมให้เขาเติบโตขึ้นมานะมีความรู้ทำงานช่วยตัวเองได้อะไรเงี้ย
ครับ
ในลักษณะนั้น
ครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ
เป็นหน้าที่
เป็นหน้าที่เลยเป็นหน้าที่สำคัญเลย
นะครับเป็นหน้าที่ แล้วอีกนิดหนึ่งครับอาจารย์แล้วการดูแลติดตามมันย่อมจะมีเทคนิคนะครับในการดูแลติดตามเนี่ยอาจารย์พอจะมีเทคนิคนะครับเด็ดๆสัก
ครับ
สองสาม เทคนิคไหมครับในการดูแลติดตามทีมงาน
มันมีจริงๆมันมีหลากหลายเทคนิคนะครับเริ่มต้นจากข้อหนึ่งเขาเรียกว่าฟังมากกว่าพูด
ฟังมากกว่าพูด
คือเราส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับการพูดเราไม่คุ้นเคยกับการทำ
อาชีพเราในคุ้นเคยกับการพูด
จน จนกระทั่งมันอย่างดรโก้นะครับมีประสบการณ์เรื่องทักษะการฟัง
ครับ ครับ
ใช่ไหมว่าการฟังเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญยังไงและมีมีผลยังไงในที่ทำให้เกิดขึ้นดรโก้เล่าฟังนี้ได้ไหม
ครับ ครับ คือผมมีความเชื่อครับอาจารย์เรื่องการฟังเนี่ยมีผลต่อความสำเร็จนะครับ
อืมครับ
ในในอาชีพอย่างอย่างพวกเราทำงานเนี่ยเราจะพูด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 จนเราไม่ได้ฟังเสียงสวรรค์นั่นคือเสียงของลูกทีมเสียงของลูกค้านะครับซึ่งเสียงสะท้อนมาเหล่านั้นนะครับมันจะนำมาซึ่งการปรับปรุงงานหรือสะท้อนความเป็น
ครับ อืม
เราหรือสะท้อนปัญหานะครับการฟังที่ดีมันต้องฟังด้วยด้วยหัวใจ นะครับหลายคนจะฟังด้วยฟังด้วยหู
อืมนั่นนะสำคัญเลยนะฮะ ฟังดู
นะครับแต่ก็ไม่ซึมซับว่าเอ๊ะเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ครับ อืม อืมครับ
และมักจะเอาตัวเองเป็นตัวตั้งครับว่าอ๋อถ้าเป็นฉันเนี่ย
ครับ
ฉันจะไม่เป็นแบบนี้หรอกจริงๆถ้าฉันเป็นเขาเนี่ยฉันต้องเป็นแบบเขานี่แหละ
ครับ ครับ
นะครับเหมือนเหมือนมีการเปรียบเทียบเขาว่าเราอยู่บนโลกเนี่ยมันดูเหมือนดวงจันทร์หมุนรอบโลก
ครับ
นะครับแต่เมื่อเราไปอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วเรามองบนท้องฟ้าเนี่ยจะพบว่าโลกหมุนรอบดวงจันทร์นะครับ
อืมครับ
หมายความว่าเราต้องไปยืนอยู่จุดที่เขาเป็นอยู่ที่เขารู้สึกนะครับเราเราจึงจะเข้าใจเขา
ต้องเข้าใจเขา อืมใช่
ซึ่งต้องใช้ทักษะในการฟังนั่นคือตั้งใจจะฟัง
อืมครับ อืม
นะครับแล้วฟังแบบซึมซับแล้วก็อย่าเอาตัวเองเป็นตัวตั้งนะครับเราจะเข้าใจลูกทีมแล้วก็ลูกค้านะครับนั่นก็จะเป็นคำตอบของความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นคำตอบของการดูแลติดตามเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งครับ
สำคัญมาก นี่เป็นอาจจะเป็นเพราะเราถึงต้องมีหูสองหูไง <laughs> มีปากหนึ่งปาก
<laughs> ครับ ปากหนึ่งปากนะครับ
คือฟังมากกว่าพูด
ฟังมากกว่าพูดนะครับก็จะเป็นเทคนิคสำคัญในการดูแลติดตามทีมงานนะครับอาจารย์ครับแหมเวลาของเราเนี่ยมันก็
ครับ
เรียกว่าเรามีเนื้อหาเยอะแยะมากมายเลยในการขายตรงสีขาวนะครับ
ครับ
เราอยากให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจที่อยู่ในสังกัดที่ไหนก็ตามแต่นี่เป็นวัตถุประสงค์ของการเปิดรายการขึ้นมานะครับวันนี้เราได้คุยกันเรื่องของการดูแลติดตามทีมงานนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ง่ายนะครับกับการที่เราจะ รักษาคนให้อยู่ในในธุรกิจอาชีพนี้ได้ซึ่งท่านต้องฝึกเป็นเป็นนิสัยของการทำงานที่ดีเลยนะครับในการดูแลติดตามทีมงานนะครับท่านครับรายการขายตรงสีขาวเนี่ยท่านสามารถติดตามรับชมรายการนะครับได้ย้อนหลังครับที่เว็บไซต์นะครับขายตรงสีขาว
อืม ครับ
ดอท คอม นะครับหรือติดต่อนะครับเข้ามาที่รายการตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับสำหรับสิบสายแรกครับที่โทรมาแนะนำรายการนะครับในช่วงเปิดรายการใหม่ๆนะครับเราจะมีหนังสือนะครับมหัศจรรย์งาดำนะครับมอบเป็นเรียกว่ากำลังใจกับท่านที่โทรเข้ามาในรายการนะครับ
ครับ
รายการวันนี้เราเรียกว่าต้อง หมดเวลาแล้วนะครับก็ต้องขอลานะครับท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ